ท่ามกลางวิกฤตค่าเงินกีบของลาวที่อ่อนค่าลงอย่างหนักจากหลายปัจจัย ทั้งเศรษฐกิจที่ทรุดหนัก หรือเงินเฟ้อรุนแรง
ກາບສະຫວັດດີສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ ມາພົບມາພໍ້ກັນອີກແລ້ວກັບຊ່ອງບ່າວບີເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາເວົ້າກ່ຽວກັບການຈັດອັນດັບຫຼືວ່າຈັດຄ່າສະກຸນເງິນທີ່ຕ່ຳທີ່ສຸດໃນໂລກໃນຮອບຫຼາຍປີພີ່ນ້ອງ ແລະໜຶ່ງໃນຫັ້ນເນາະກໍໜີໄປບໍ່ພົ້ນເນາະຄືເງິນຄ່າເງິນກີບໂດຍສະກຸນເງິນກີບຖືວ່າກໍຕິດໂຜມາໃນລະດັບທີ່ວ່າຕິດ top ห้า ຫຼືວ່າໜຶ່ງໃນສີ່ໃນຫ້າເນາະ ຕິດ top ຂອງໂລກທີ່ວ່າ ອ່າ ຄ່າເງິນທີ່ວ່າອ່ອນທີ່ສຸດໃນໂລກພີ່ນ້ອງເນາະ ກະຄືຊຸມື້ນີ້ກໍຮູ້ກັນດີເນາະໃນຫຼາຍປັດໄຈທີ່ເຮັດໃຫ້ຄ່າເງິນແຕ່ວ່າກໍມາຕິດອັນດັບໃນແບບນີ້ເນາະ ກະມັນກໍເປັນໜ້າເປັນຫ່ວງແລ້ວກໍໜ້າບໍ່ດີປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງທີ່ວ່າທີ່ຖືກຈັດອັນດັບເນາະມາໃນອັນດັບທີ່ວ່າແບບວ່າມັນອ່ອນຄ່າທີ່ສຸດໃນໂລກຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະຂໍ້ມູນອ້າງອີງກະມາຈາກຊ່ອງອ່າກຸງເທບເສດຖະກິດເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຂໍຂອບຄຸນເນາະຄລິບດີໆທີ່ມາບອກເລົ່າເນາະກ່ຽວກັບຂໍ້ມູນການເງິນທີ່ເພິ່ນອ່າທຽບອັນດັບຫຼືວ່າຂອງໂລກທີ່ວ່າອ່ອນຄ່າທີ່ສຸດໃນໂລກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄືທີ່ຮູ້ກັນດີເນາະຄືຊຸມື້ນີ້ກໍເງິນກີບກໍອ່ອນຄ່າລົງຫຼາຍເນາະ ແລະໃນອາຊຽນກໍຖືວ່າອາດຈະເປັນລາວທີ່ວ່າອ່ອນຄ່າທີ່ສຸດແລະເງິນເຟີ້ຫຼາຍທີ່ສຸດເນາະ ແລະກໍບໍ່ມີແຕ່ລາວເນາະ ປະເທດລາວໂດຍສະເພາະເນາະທີ່ວ່າຕິດອັນດັບມານີ້ກໍບໍ່ວ່າເງິນດົງເນາະກໍທີ່ວ່າເພິ່ນທຽບເທົ່າມັນກໍເປັນທີ່ວ່າເงิນອ່ອນຄ່າເນາະ ແລ້ວກໍອິນໂດເນເຊຍຍັງຕິດອັນດັບມານຳພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ໜຶ່ງໃນນັ້ນກໍຄືມີລາວດ້ວຍເນາະທີ່ວ່າຕິດອັນດັບ top ນີ້ມາໃຫ້ເນາະ ດຽວເຮົາຊິພາພີ່ນ້ອງເນາະຫຼືວ່າພາທ່ານຜູ້ຊົມ พี เอฟ ซี ช่อง B Channel หรือว่า B คนหนองบัวพี่น้องไปชมคลิปไปพร้อมๆกันเนาะรายละเอียดในคลิปนี้เลย ไปกันเลยพี่น้อง
ท่ามกลางวิกฤตค่าเงินกีบของลาวที่อ่อนค่าลงอย่างหนักจากหลายปัจจัย ทั้งเศรษฐกิจที่ทรุดหนัก หรือเงินเฟ้อรุนแรง แต่นอกจากลาวแล้วยังมีสกุลเงินใดอีกบ้างที่อ่อนค่าต่ำสุดคล้ายกัน เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าหลังจากที่เกิดสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนทำให้ราคาสินค้าอุปโภคและบริโภคนั้นเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยในหลายประเทศ ประกอบกับค่าเงินดอลลาร์ขาขึ้นในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งทำให้ต้นทุนในการนำเข้าพลังงานเชื้อเพลิงต่างๆนั้นเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย ซึ่งลาวค่ะก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ต้องใช้เงินดอลลาร์ในการนำเข้าพลังงานเชื้อเพลิง ส่งผลให้ลาวมีเงินดอลลาร์ไม่เพียงพอในการชำระหนี้ต่างประเทศค่ะ ก็เลยทำให้มีหนี้สาธารณะเพิ่มสูงขึ้น รวมไปถึงหนี้ต่างประเทศด้วย นี่จึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยค่ะที่ทำให้สกุลเงินกีบของลาวอ่อนค่าลง มาดูกันค่ะว่า ห้า อันดับสกุลเงินที่ต่ำที่สุดในโลกมีประเทศอะไรบ้าง และเกิดจากปัจจัยอะไร ในอดีตค่ะ อิหร่านนั้นเคยเป็นแหล่งอารยธรรมเปอร์เซียที่มีความรุ่งเรืองมากๆค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันอิหร่านนั้นถูกคว่ำบาตรจากสหรัฐและประเทศพันธมิตร จากการที่อิหร่านพยายามที่จะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ และการคว่ำบาตรนี้ค่ะส่งผลให้อิหร่านนั้นขาดรายได้จากการค้าขายกับชาติตะวันตก รวมไปถึงบริษัทต่างชาติก็ได้ทยอยถอนการลงทุนออกจากประเทศอีกด้วย นอกจากนี้เมื่อปีที่แล้ว อิหร่านค่ะยังเผชิญกับกระแสประท้วงใหญ่ของประชาชนภายในประเทศ จากการเสียชีวิตของมาซาอามินี หญิงชาวเคิร์ดในอิหร่าน วัยเพียง ยี่สิบสอง ปี หลังจากถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยศีลธรรมจับกุม เพียงเพราะว่าเธอไม่ได้สวมฮิญาบปกคลุมศีรษะ เราอาจมองว่าเวียดนามค่ะเป็นประเทศเนื้อหอมมากๆในตอนนี้จากบรรดานักลงทุนต่างชาติที่ทยอยเข้าไปลงทุนในประเทศกันเป็นจำนวนมาก แต่ว่าเวียดนามค่ะเป็นอีกหนึ่งประเทศที่สกุลเงินกำลังอ่อนค่าลงในตอนนี้ค่ะ โดยเวียดนามนั้นปกครองแบบสังคมนิยมค่ะ และมีศูนย์รวมอำนาจอยู่ที่รัฐบาลกลาง อย่างไรก็ตามค่ะ เวียดนามเผชิญกับวิกฤตสภาพคล่องด้านอสังหาริมทรัพย์ และบริษัทพัฒนาอสังหาและรับเหมาก่อสร้างหลายราย ผิดนัดชำระหุ้นกู้ บางส่วนเลื่อนการชำระหนี้ออกไป โดยเฉพาะผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่อันดับสองของเวียดนาม อย่างโนวาแลนด์ ไม่สามารถชำระหุ้นกู้ที่ครบอายุไถ่ถอนไปเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้และเวียดนามยังเผชิญหน้ากับปัญหาหนี้เสียตามมาที่เกิดจากการผิดนัดชำระหนี้กลุ่มหนึ่ง ได้ทำให้เกิดการผิดนัดต่อเนื่องในกลุ่มอื่นๆต่อมาอีกด้วย มาที่เซียร่าลีโอนค่ะ ประเทศแถบทวีปแอฟริกาตะวันตก เคยเผชิญกับสงครามกลางเมือง ระหว่างกลุ่มกบฏและรัฐบาลนานกว่า สิบ ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มีสตรีหลายพันชีวิตค่ะที่ถูกข่มขืนและผู้คนเสียชีวิตหลักหมื่น อีกทั้งค่ะยังต้องเผชิญกับโรคระบาดอีโบลาที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า สี่พัน คนในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกด้วย ปัจจุบันค่ะค่าเงินของเซียร่าลีโอนนั้นก็ยังคงไม่ฟื้น เนื่องจากประเทศดังกล่าวต้องเผชิญหน้ากับภาวะเงินเฟ้อมาโดยตลอด และค่าเงินเฟ้อล่าสุดในเดือนสิงหาคมค่ะอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่กดดันค่าเงินให้อ่อนลงนั่นเอง มาที่อันดับสี่ค่ะ ลาวเป็นประเทศที่มีหนี้สินต่างประเทศจำนวนมาก โดยเฉพาะจากจีนค่ะ และท่ามกลางดอกเบี้ยนโยบายขาขึ้นของธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟด ส่งผลให้เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเรื่อยๆ และทำให้ลาวต้องจ่ายค่าน้ำมันนำเข้าที่ซื้อขายเป็นสกุลเงินดอลลาร์แพงขึ้นตามไปด้วยจนทำให้ประสบปัญหาขาดดุลทางการค้าในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านดอลลาร์ สวนทางกับยอดส่งออกที่ค่อนข้างเท่าเดิมหรือลดลงอีกด้วย มาที่อันดับ ห้า ค่ะ อินโดนีเซียต้องเผชิญกับทุนสำรองระหว่างประเทศที่ลดลง จากเดือนกรกฎาคมอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ ปรับตัวลงมาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ ในเดือนสิงหาคม เพื่อใช้หนี้ต่างประเทศและรักษาเสถียรภาพค่าเงิน นอกจากนี้ค่ะ อินโดนีเซียยังมีภาระทางการคลังเพิ่มขึ้น จากโครงการรถไฟความเร็วสูง ซึ่งมีมูลค่ากว่า เจ็ดพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ มีระยะทางอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตร จากกรุงจาการ์ตาไปเมืองบันดุง ซึ่งใช้ความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และคาดว่าจะเปิดใช้งานในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ โดยถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ หนึ่งแถบ หนึ่งเส้นทางของจีน ซึ่งได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งประเทศจีน และงบประมาณของรัฐบาลอินโดนีเซีย และนี่คือ ห้า อันดับของสกุลเงินที่อ่อนค่าที่สุดในโลกเมื่อเทียบกับดอลลาร์ ซึ่งก็เกิดขึ้นจากหลายปัจจัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของเงินเฟ้อ หรือว่าปัญหาหนี้ของรัฐบาล รวมไปถึงการถูกคว่ำบาตรจากต่างชาติ ซึ่งประเทศไทยเองค่ะ ก็กำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายในหลายด้านเช่นกัน ทั้ง เอ็น พี แอล หรือว่าค่าครองชีพที่กำลังพุ่งสูงขึ้นไม่หยุด และถ้าหากว่าเรายังไม่ได้รับการแก้ไขในปัญหาดังกล่าวค่ะ ค่าเงินบาทของไทยก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะกลายเป็นเหมือน ห้า ประเทศที่เพิ่งกล่าวไปข้างต้น แม้ว่าตอนนี้ค่ะจะยังไม่มีแนวโน้มว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นก็ตาม และเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพจของกรุงเทพธุรกิจด้วยนะคะ
โอเคพี่น้องก็เป็นจั่งใดกับก็รายละเอียดดังกล่าวเนาะที่เราได้เปิดให้ เอฟ ซี พี่น้องๆที่เบิ่งนำกันเนาะก็คือรายละเอียดเนาะก็จะมีในอาเซียนเราก็มีสามประเทศเนาะเป็นอินโดนีเซียแล้วก็เวียดนามแล้วก็ประเทศลาวเนาะพี่น้องที่ว่าเงินค่าเงินอ่อนลงเรื่อยๆแหละคือที่รู้กันดีเนาะคืออยู่ลาวก็แน่นอนเนาะการเศรษฐกิจมันก็เริ่มบ่อยากดีสู้ดีปานใดเนาะพี่น้องราคาเงินกีบมันก็อ่อนค่าแล้วก็บวกกับที่ว่าเป็นญ้อนที่ว่าเงินลาวนั่นที่ว่าเงินกีบน่ะมันเฟ้อเนาะอัตราการเฟ้อมันสูงหั้นล่ะพี่น้องเนาะแล้วก็เฮ็ดให้ค่าเงินกีบที่เพิ่นจัดนะเนาะทางกรุงเทพเศรษฐกิจเพิ่นจัดเนาะหรือว่าเพิ่นมีข้อมูลอ้างอิงมานะเพิ่นว่าเพิ่นจัดลาวอยู่ในอันดับที่สี่พี่น้องที่ว่าเป็นขะเป็นวิกฤตแหละเนาะที่ขนาดค่าเงินของโลกยังติดท็อปมาในขณะนี้เนาะพี่น้องถือว่ายังแก้ไขกันบ่ตกเนาะพี่น้องเนาะก็หวังว่าในอนาคตก็ค่าเงินของลาวก็น่าจะแข็งค่าขึ้นเนาะในระดับหนึ่งเพื่อคือ ในหลายประเทศก็ยังเผชิญกับปัญหาที่ว่าแบบเดียวกันเนาะ ที่ว่าเงินเฟ้อและเงินอ่อนค่าลงเรื่อยๆเนาะ ก็เช่นเดียวกับเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซียกับลาวเนาะ ในอาเซียนเนาะ ก็คือลาวนี่ก็น่าจะหนักกว่าหมู่เนาะ เพราะว่าเศรษฐกิจคือทุกอย่างก็นำเข้า คือสินค้านำเข้าหลาย และการส่งออกมันก็บ่ดุลเดี่ยงกันนั่นแหละพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้หลายปัจจัยมากระทบกระทั่งเข้าใส่กันเนาะ ก็เลยมันเฮ็ดให้การพักฟื้นหรือว่าฟื้นตัวขึ้นมามันเกิดขึ้นได้ช้าเนาะพี่น้อง โอเคเนาะ คลิปนี้ก็รายละเอียดก็จะมีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเพื่อนๆอยากเบิ่งรายละเอียดกว่านี้ก็คลิกเข้าไปในลิงก์ใต้คอมเมนต์ช่องบ่าวบีได้เนาะ เป็นลิงก์ช่องหรือว่าลิงก์วิดีโอที่มาของคลิปนี้นะ ทางช่องอ่ากรุงเทพเศรษฐกิจเนาะพี่น้อง ก็สามารถกดเข้าไปเบิ่งกันได้เนาะ และพี่น้องเนาะ ถ้ามีความคิดเห็นหยังแหน่ก็สามารถความคิดเห็นลงมาได้ในช่องคอมเมนต์บ่าวบีเนาะ หรือว่าบ่าวบีถ้าพูดผิดพลาดประการใดเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนำพี่ๆ เอฟ ซี เบิดสู่ทุกคนเนาะที่มารับชมคลิปนี้ โอเค จากนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็พบกันใหม่กับคลิปหน้าเนาะ ก็ขอกราบสวัสดีและขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะ ขอบใจเด้อ ขอบคุณหลายๆ